โป้งมาตัวแรกเรียบร้อยใส่ฟีนิกซ์มันมาอีก บอกแล้ว ครับผมนะ โอ้ยเหี้ยนิกาเทพเจ้านิกาเหี้ยเทพเจ้านิกาแตกไอ้ตา คาบูบัลลิ สวัสดีครับกับผมอยู่กับผมพี่ดังการเจ้าเก่าเวลาเดิมครับ หยอกหยอกหยอก จะเป็นเฮียอะไรมันคือขนาดนั้นท่านผู้ชมครับผมนะโอ้ อยู่กับเรื่องของเกม One Piece Bounty Rush เจ้าเก่าอีกแล้วกับ5ฟัน fucking ครับผมนะ5ฟัน fucking face ไอ้เฮียมึงดูฟันกูดิมึงดูลิ้นกูดิกูพังหมดแล้วลิ้นกูเน่าหมดแล้วมันไม่ได้ comeback กลับมาโคตรนานครับผมนะ ถ้าหากว่าใครสนใจรหัสดองเพชรนะครับก็สามารถที่จะไปหาแอดเอกได้ครับผมนะพี่เอกใจเกเรแอดเอกพัฒน์จูจิตหรือว่าเข้าไปที่กลุ่ม One Piece Bounty Rush ได้ตอนนี้กลุ่มแม่งประมาณแสนกว่าคนไร้สัตว์คนแม่งโคตรเยอะเลยครับผมนะเป็นกลุ่มแบบสำหรับซื้อขายแลกเปลี่ยน trade รหัสต่างๆนานาชนิดพี่แจ๊สาวเราเหล่ากิ๊กๆถ้าหากว่าอยากจะเข้าไปหารหัสอะไรเงี้ยหรือว่าอยากจะขายรหัสก็ไปที่นั่นนะครับผมนะแต่ก็ระวังโจรด้วยโจรแม่งโคตรเยอะเลยช่วงนี้ไอ้เหี้ยนะครับผมนะไอ้สัตว์โอเคมาเรื่องของวันพีซเจ้าเก่ากับตัวละครใหม่เป็นตัวละครมัลโก้ครับผมนะนี่ฟีนิกซ์มัลโก้ผู้บริหารแห่งสี่จักรพรรดิกาชาสวนระดับนาลีจะรีมัน fucking last night bro ครับผมนะหนึ่งตัวนะครับแล้วก็อีกตัวนึงก็คือเป็นกลุ่มโจรสลัดที่มาลูกเรือชารัสเพรัสเปโรครับผมนะนี่แคนดี้เมเรนครับผมนะแล้วก็อีกอันหนึ่งจะเป็นเรื่องของท่าแคนดี้ครับผมนะเป็นสายโจมตีเขียวนะครับส่วนมันโก้เนี่ยก็คือจะเป็นสายวิ่งเขียวนะครับผมนะไอ้เขียวพลังแห่งความเขียวมัน fucking beast ครับผมนะแต่ว่าเราไม่ได้ใช้เป็นการทองนะครับเพราะว่าเดี๋ยวกูจนนะครับผมนะโอเคเราก็เปิดเป็น50เพชรครับผมนะอัตราการโชว์ drop rate ก่อนเลยดีกว่าครับผมนะเป็นเรื่องของ 1% ครับผมนะวาโนคุนิมันโก้เป็นมันโก้เวอร์ชันวาโนคุนินะครับแล้วก็เป็นเปรอสเปโรอีกหนึ่งตัวนะครับผมนะก็คือเป็นลูกชายนะครับลูกชายของบิ๊กมัมนะครับผมนะนี่ถ้าจำไม่ผิดนะครับนี่นกอมตะฟีนิกซ์มันเกรครับผมนะนี่โอเคครับผมทำการเปิดเลยเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการเปิดแบบรวดเร็วทันใจจับขายพหกครับผมนะคือง่ายๆแม่งสามารถแบบ skip ได้เลยอะสมมุติว่าเปิดมาแล้วแบบ skip โป้งก็คือเราจะถ้าหากว่าเป็นตัว4ดาวเนี่ยมันจะขึ้นโชว์เลยว่าเป็นตัว4ดาวนะครับผมนะคือไม่จำเป็นต้องไล่อะเดี๋ยวจะดูวิธีการเปิดแบบธรรมดาก่อนอะเดี๋ยวจะทำแบบธรรมดาให้ดูก่อนนะผมนะอันนี้คือกาชาอีโบมา3มา3อันนี้คือไม่มีนี่ ไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีเป็น14 GR ไม่มีฟองสบู่ไม่มีสมบัติครับผมนะอะคือ skip ได้เลยเนี่ยเอ้ยมัน32 GR ว่ะเชี่ยมัน32 GR แล้วภูอะไรภูแดงหรือเปล่าภูดำอันนี้คือไม่มีแน่นอน skip ไปเลยเห็นไหมคือบอกเลยต่อให้32 GR แต่แม่งไม่มีสมบัติส้นตีนอะไรแม่งก็คือเน่าในนะครับผมนะโอเค 5,000 เป็นของเราเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้มันโก้กับเปรัสกิโลเวล100หรือเปล่านะครับผมนะเอาให้แม่งเวล100ไปเลยครับทั้งคู่นะครับผมนะ แดกกาแฟทีกัน อ่ะอย่างนี้คือเน่าในคือ skip ไปเลยครับผมอันนี้คือแบบรุ่นเก่าแล้วก็เราก็จะแบบเหมือนมาไล่ skill ตัวละครไล่พูดตัวละครอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแบบถ้าหากเวอร์ชันเก่าที่แบบผมทำบ่อยๆนะมันอาจจะนานเกินไปอะไรอย่างเงี้ยครับผมนะถ้าหากว่าชอบแบบนานหรือชอบแบบคลิปสั้นๆอะไรอย่างเงี้ยก็บอกได้นะประมาณ8นาที15นาทีก็พออะไรเงี้ยปึ้งป้องอันนี้คือสมบัติทองในเวอร์ชั่นแบบเก่านะครับผมนะเรียบร้อยธงทองมาแต่ว่าไม่มีฟองสบู่ฟองสบู่แบบนี้เป็น27 GR ครับผม27 GR เดามาถูกต้องครับผมสลวยสวยเกะก็เลยต้องครับผมนะปุ๊บมากลายเป็นภูทองป๊อกเข้ามาภูทองเท่ากับว่ามี1ตัวแน่นอนแต่ไม่แน่ใจว่าใช่ตัวหน้าตู้ legend หรือเปล่าครับผมนะอ่ะแบบเก่าคือการกดไปเลยครับผมนะอ่ะกดไปแล้วก็คลิกป๊อกมาตัวแรกเรียบร้อยใส่ปีกมันมาอีก บอกแล้ว ครับผมนะเดินฟ้า ก็แบบนี้ โอ้โหเป็นแบบว่านกอวตารฟีนิกซ์มัลโกวาโลคือนี่ครับผมนะเฮีย โคตรเท่นะครับผมนะเท่สัตว์ปั๊บมือชกสกจูอยู่ในถนนมันฟักลาสไนโบนะครับผมนะนี้เดี๋ยวมาดูว่าจะได้ไปรับไปโดยตัวหรือเปล่าเนี่ยอันนี้คือแบบเก่าที่ผมจะทำก็คือไล่ตัวละครมาทีละตัวครับผมปุ้งมาเป็นสายโลบเรื่องของบูจี้บัจจี้ครับผมนะปุ๊บสายวิ่งขี้เปียกมากลายเป็นฮานุกิจิฮานุกิจิปุ๊บสายวิ่งขี้เปียกมาโป้งมากลายเป็นไทชิกิเห็นไหมอันนี้คือแบบเก่าที่เราจะไล่กันนะฮะแล้วก็ฮิกุมะมาสายวิ่งขี้เกลือโป้งมากลายเป็นโจดี้นกวิวโจดี้นกวิวโป้งมากลายเป็นสายโล่เซฟขาแดงเซฟขาแดงปุ๊บมากลายเป็นสายวิ่งขี้เปียกฮารุกิจิแล้วก็หมดครับผมนะกลายเป็นสายโล่คุโรโอบิครับผมนะสายหมัดขี้เกลือไปจมภูเขาอีกแล้วค่าหัว800ล้านยังไม่หมดครับผมนะคาบาจิขี้เปียกมาเรียบร้อยอันนี้คือแบบ เก่าแบบไล่นะแต่ต่อไปนี้นะครับก็คือแบบใหม่ที่ผมจะทำแม่ง skip แม่งเลยครับผมนะ คือ skip โป้งนะหากว่ามีตัวใหม่คือแม่งซุ่มขึ้นมาเลยครับผมนะตัวที่แบบเหมือนเรายังไม่เคยได้รับนะแล้วเรากด skip ไปเลยครับผมนะมันก็จะแบบ ขึ้นมาเลยนะแบบขึ้นมาเลยอ่ะครับผมนะโอเคเดี๋ยวให้ดูถ้าเป็นตัวละคร4ดาวขึ้นไปแล้วเรายังไม่มีมันจะขึ้นมาเลยนะครับผมนะอันนี้คือ32 GR โป้งเข้ามาเข้ากับว่ามี1ตัวแน่นอนไม่มันโก้ก็ไปรับไปโลแต่คือเราจะไม่แบบไม่ไล่ตัว ไม่พูดไล่ตัวทีละตัวนะเราจะ skip เลยครับผมนะยังไงอันนี้คือมี legend 1ตัวแน่นอน1,000,000%นะ3 2 1 skip ปั๊บตะโป้งนั่นไงมันโก้มา1เห็นไหมอันนี้คือตัวละครที่มีแล้ว นะมันโก้เนี่ยเราเคยมีแล้ว1ตัวมันก็เลยแบบไม่ขึ้นมันโก้มาเหมือนไม่แสดงท่าทางตัวละครออกมาอะไรเงี้ยครับผมนะแต่ถ้าหากว่าเรายังไม่มีมันก็ปุ้งมันจะขึ้นมันโก้มาเลยนะคือตัวอื่นจะ skip หมดครับผมนะอะไรอย่างงี้เขาเรียกว่าสาย skip มัน fucking last miss ครับผมนะชอบแบบ skip ชอบแบบว่าพูดทีละตัวเนี่ยบอกได้นะครับผมนะแต่ผมว่าคนน่าจะชอบแบบ skip แบบรวดเร็วมากกว่านะครับผมนะแบบไม่ต้องเสียเวลาไงครับผมนะปุ๊บมา3ตัว3ตัว skip ปังต้ามาครับผมนะซุ่มเข้ามาเรียบร้อยแหกครับผมนะถ้าขาวโพลนอย่างนั้นคือแหกแน่นอนนะ ถ้าขาวโพลนแบบนั้นคือแหกแน่นอนเอาแรกขี้เปียกครับผมนะแม่ง level up ครับผมงามไส้ก็คือเดี๋ยวรอดูบัตรดำนะบัตรดำของเราเนี่ยจะถึง หมดก๊อกหรือเปล่านี่ skip มารัวๆเป็นไงบ้านตัชไปดิครับผมนะเชี่ย6นาที5นาทีแล้วตอนนี้คือคลิปประมาณ5นาทีนะครับผมนะเราจะแค่ประมาณ15นาทีคือน่าจะเร็วสุดอ่ะหรืออาจจะนานกว่านั้นก็ขออภัยด้วย skip ปังโต้เนี่ยเจอแล้วครับผมไปรับเป็นโลกไม่มาครับผมนะถ้าหากว่ามันมาแบบตัวละครเดียวหรือว่าไม่มาตัวละคร3ตัวหรือไม่มีสมบัติทองหรือไม่มีธงทองหรือไม่32 GR เนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่แบบไม่มีตัวละครหน้าตู้อยู่แล้วนะครับค่อนข้างที่จะยากนิดนึงครับผมนะ step การกดหลอกนี้คนก็ใช้กันเยอะนะเนี่ยกดหลอกไงผมนะปุ๊บ skip ปั๊บตะครับผมหลอกปั๊บสมงเข้ามานี่เห็นไหม เป็นการหลอกสกินปังโตมาตัวเดียวเรียบร้อยปิดไฟเรียบร้อยครับผมนะ skip มาเรียบร้อยครับตอนนี้ <coughs> เงียบครับผมนะหายไป500เพชรแล้วอันนี้คือดอกที่10คือ500เพชรครบ3 2 1มา3ตัว3ตัวไม่ขออะไรมากปังโตโปโอเคเรียบร้อยครับขอฟองสบู่เยอะๆฟองสบู่เยอะๆฟองขึ้นฟองขึ้นแดงมา27 GR แน่ๆอันนี้ฟองเยอะโอ้โหนี่แค่27ครับผมน้อยอยู่ครับผมฟองมันไม่เยอะพอไงครับผมนะแต่ขอภูทองไม่ขออะไรมากผมขอไปรับไปโลเรียบร้อย3 2 1ไปรับไปโลมา1ตัวสายวิ่งเป็นตัวอะไรครับผมนะโป้งมากลายเป็นคายะครับผมนะโอ้โหเยี่ยราชานรกเลย fucking ลี่ได้ว่ะไอ้ที่ตัวนี้คือได้เลยนะได้เลยนะคือแบบว่าแม่งโหดสัตว์อะตอนเนี้ยนะครับผมนะซิลเวอร์เลย fucking ลี่นะครับผมนะเป็นรองกัปตันเลลี่หนุ่มนั่นเองนะครับผมนะคือโหดสัตว์อะอีกหนึ่งตัวสกิงปังโตมาตัวเดียวด้วยสัตว์เลลี่มาตัวเดียวถือว่าเยี่ยมเป็น legend หนึ่งตัวที่โหดสัสๆตอนนี้นะครับผมนะ ราชาลกซิลเวอร์เลย fucking ลี่นะครับผมนะเชียร์สุดจัดครับผมนะรองกัปตันแห่งกลุ่มจสลัดโรจ้าครับผมนะโป้งมาอีก50ขอดูดหนึ่งที สกิมปังโตเรียบร้อยครับผมนะโอ้โห วินสโมกเลจือมาครับผมนะเชียรักเลยเมียกูเฮียพี่สาวกูเองครับผมนะพี่สาวกูมาไวฟุกเองนะครับผมนะ3 2 1ชีไป ยอชาอีบะ ยอชาอีบะมาก็ปุ๊บเป็นทองอย่างนี้ขอฟองเยอะๆฟองเยอะๆโอ้โหฟองไม่มี14 GR ครับผมอันนี้เท่ากับ skip ไปเลยครับผมนะโป้งมา1ตัวคือสายหมัดสายหมัดเป็นเกียร์4บาวแมนบาวแมนเท่ากับเป็นตัวอะไรครับโอ้โหวิสโมกซันจิครับผมนะ วิสโมกซันจิเดียบอลจัม ครับผมนะเฮียกูบ้าแล้วครับผมตอนนี้สกินปังโตมาเรียบร้อยครับผมนะ มาตัวต่อไปครับผมนะเมื่อกี้ได้พี่สาวอันนี้ได้น้องชายมาครับผมนะเลจูมาแล้วก็พี่ชายมาอีกครับผมแล้วน้องชายมาอีกโป้งมาเรียบร้อยครับผมนะไม่ขออะไรมากผมไม่ขออะไรมากผมขอแค่ทองมาโป้งมอทองมาเข้าแล้วฟองเยอะๆฟองสบู่แบบนี้สัก2 GR เยี่ยมเลยวัยรุ่นชเวดากองเนี่ยนี่สวยครับผมนะขอภูทองแค่นั้นพอภูทองมาไปรับไปโลกแล้วเราเลิกคุยกันโอ้โหภูดำแบบนี้น่าจะมีตัวสีดาวแต่เป็นตัวอื่นครับผมนะโป้งมาสายหมัดเป็นบาร์แมนสีดาวตัวอื่นที่เปียกมากลายเป็นโอ้โหไอเอสครับผมนะไอชอบครับผมนะคุซันนาโอคิจินั่นเองครับผมนะเรียบร้อยครับผมตอนนี้เป็นอดีตแล้วนะอดีตพลเรือเอกไปแล้วครับผมตอนนี้ไปอยู่กับมาเชลดิทิชไปแล้วนะครับไอ้ที่หัวสัตว์และคิดดูว่ามาเชลดิทิชมีมึงเป็นลูกน้องเนี่ยจะโหดขนาดไหนนะครับอยากรู้เหมือนกันนะแต่ไม่แน่ใจว่ามึงเข้าไปแฝงตัวหรือว่ามึงเข้าไปจริงจังนะกูอยากรู้เหมือนกันอันนี้นะครับผมนะเดี๋ยวก็ต้องรอดูกันไปนะครับผมนะแดงมาธงแดงมาสมบัติทองแบบนี้27 GR แน่นอนครับผมนะสกิงปังต้าครับผมเพราะว่าฟองมันน้อยไงนะฟองมันน้อยฟองสบู่มันน้อยฟองสบู่น้อยปุ๊บภูแดงมาสกิปปั๊บโต๊ะมาอู้บาโทโลมิโอบารีบารีครับผมนะไอ้เหี้ยบาเรียบารีบารีมาครับผมนะสกิงปังต้ามากลายเป็นเฮเมโปเวลอัพไป60ไปนะแล้วก็อาริด้าร่างหน้าปีหน้าจำบามาอีก60ครับผมนะมาต่อไปเป็นการ์ดดำละเหี้ยเท่ากับว่า700เพชรนะครับเราได้มาโก้มาแค่2ตัวนะครับผมนะถือว่าโหดมากยาเชื่ออีโบมากันจะมา กัจจะมาเป็นสมบัติดำและธงทองธงทองผมไม่ขออะไรมากผมขอแค่โปรแมป127 GR สวยสวยเก๋กันเลยตองๆครับผมไม่ใช่32 GR เหี้ยฟองสบู่อย่างนี้ขอแค่ภูทองมาปั้งกันเลยบ้าโอ้โหเหี้ยแดงอย่างนี้ skip มาครับผมนะโอ้โหเหี้ยบราวแมนหมัดอีกแล้วครับผมเท่ากับว่ากลายเป็นตัวโอ้โหตัวอะไรวะนะ โอ้โหอาคายุทธเฮียยุทธไอสัตว์ไอยุทธสุดกาปาครับผมนะโป้งมาอีกหนึ่งตัวนั่นแหละสายวิ่งไปรับไปโลไม่ใช่แน่นอนบาวแมนแบบนี้โป้งมาโอ้โหสแน็คคือมังเฮียกูนึกว่านิกะไอสัตว์กูนึกว่าเทพเจ้านิกะมาพ่องตาย <laughs> กูนึกว่ากดแล้วนิกะแตกไอ้เหี้ย ได้ครับผมนะเทพเจ้านิกะครับผมนะเฮีย นะสุดจัดครับผมนะถ้าหากว่าคุณตัดต่อแบบโอ้ยเฮียนิกะเทพเจ้านิกะเฮียเทพเจ้านิกะแตกไอ้ตาอย่างเงี้ยจะเป็นไงวะเฮีย <laughs> อยากรู้จะเป็นไงนะครับผมนะเฮียแบบเปิดไปเปิดมาแล้วนิกะแตกอ่ะเทพเจ้านิกะมาครับผมนะเฮียนะกูตกใจครับผมนะผมฮิโตะอะไรทุกอย่างนะครับผมอันนี้ป๊บมาผมไปขออะไรมาไปรับไปโลมาโป้งเรโบเรียบร้อยสายหมัดมาครับผมนะไอ้เฮีย ไปลอสเพโลมาแล้วฟักกิ้งเชฟมาแล้วฟักกันละไป แดกเข้าไปครับผมนะเดอะซาร์ครับผมยิ่งกว่าเดอะสุดครับผมนะเชียร์แดดเบสเบล ลิ้นแม่งเป็นเฮียลิ้นยาวชิบหายกูอยากเอากันไกลเนี่ยพูดตรงนะกูเห็นมึงแล้วเนี่ยกูอยากกันไกลไปปัดลิ้นมึงจริงไอ้เฮียชิบหายนะครับผมนะไอ้สัตว์แต่ว่ามือขวามันขาดเห็นไหมมือขวามันอะมันก็แบบโอ้สมัครตั้งปลาสำริงแห่งตอดระบองต้องเฮียอะไรไว้สัตว์หน้าร้านกูคือแขนขวามันเห็นไหมแขนขวามันขาดเพราะว่ามันโดนเปรโดไงเปรโดแบบแม่งระเบิดตุ้มกระบอมไปเฮียเรียบร้อยครับผมนะสัตว์แม่งสุดจัดแต่แม่งก็แบบถือว่าทิ้งรอยแผลให้กับเปราเปโลไว้ได้เลยครับผมนะคือสุดจริงนะครับผมนะเปโดมันก็เก่งเหมือนกันนะแต่แม่งก็พีชีพไปนะครับเสียดายอยู่ นะไม่รู้ว่าตายจริงว่าน่าจะตายหาจริงแหละเฮียดูทรงนะแต่ไม่อยากให้ตายเลยจริงๆนะแม่งเก่งเสียดายคนมีฝีมือเหมือนกันหลายๆคนที่แม่งตายไปในเรื่องนะครับผมอาจารย์โอดะแม่งก็โหดมากครับผมแบบทำร้ายจิตใจคนดูมากครับผมนะสาเหตุที่มีซาโบก็เพราะว่าเอสตายแหละครับผมถ้าหากว่าเอสไม่ตายก็คงไม่มีซาโบนะครับผมนะ ไม่รู้จริงหรือเปล่านะเห็นเขาพูดกันนะผมนะเฮ้ยอุนตรีโอ้ย เพจวันมาก็นึกว่าอุนติครับผมนะไอสัตว์เพจวันคือเป็นอีกหนึ่งตัวนะอีกหนึ่งตัวที่แบบว่าผมไม่มีนะแล้วแบบอุนตรีกับเพจวันแม่งมาคือผมแม่งแบบเหมือนไม่ได้ทันได้เก็บอ่ะแบบไม่ได้ทันได้เก็บอ่ะเข้าใจป่ะทุกคนไอ้เชี่ยเพจวันอุนตรีมาพี่น้องกันกรันตัมโปครับผมนะแบบ เราไม่ได้กดเปิดกาชาตู้ legend ก่อนหน้านี้นะเพราะตู้ก่อนหน้านี้คืออุนตรีกับเพจวันแล้วคนแบบโอ้โหทักมาเยอะมากหลังไมค์นะครับผมนะขออภัยด้วยเพราะว่าตอนนั้นแบบรหัสหายและดาวมากรหัสผมแม่งแบบรวมมูลค่าน่าจะแบบ หลายหลักหกอะหลักหกนะครับผมนะ คือก็เลยแบบเซ็งไปช่วงนั้นครับผมนะเอ้ยซันจิมาโอ้ยโคบี้ไบอันนี่ที่นึกว่าซันจิไอ้สัตว์เลยกูเห็นหัวมึงไงเฮียกูนึกว่ามึงซันจิตลอดเลยสัตว์ขนาดกูทายเงากูยังทายผิดเลยตัวเนี้ยนะครับงามไส้ครับผมนะโป่งกระลาบัมมา เชี่ยมาว่ะสวยอยู่ นะคือสวยแหละไม่สวยอยู่หรอกคือแม่งสวยเลยอะแม่งเยี่ยมเลยนะผู้ชมโอเคทำการ skip รัวๆ3 2 1 สกิงปังเต ไม่ต้องรู้ skip ปั๊บโป้งเข้ามาบอสเมสิทามเล่ครับเดี๋ยวไปแบบรัวๆนะเอาแบบว่าดูดิว่าจะเหลือกี่เพชรนะครับผมนะเหลือกี่เพชรแล้วเราจะได้หรือเปล่าโป้งมาอ้าวไปรัดเปโร่มาอีกไอ้สัตว์ต้องอย่างนี้ดิ70ไปดิวัยรุ่นชเวดากองไปรัดเปโร่70มันก็70ตอนนี้นะครับผมมา3ตัวแบบนี้สวยสวยเก๋กระเด็นป้องโอ้โหสมบัติทองเรียบร้อยธงทองธงทองเอสเดธงทองเอสเดมาเรียบร้อยทองเอสเดขอฟองสบู่เยอะๆ32 GR มัน fucking last night bitch กันได้มา fuck ได้มา1ตัวแน่นอนยังไงล้านล้านเปอร์เซ็นต์มี1ตัวแน่นอนถ้าเป็นภูทองไม่มันโก้ก็ไปรับเปโร่นะ3 2 1 skip ปังโต้มาซิมกระบัมโอ้ยมามันโก้กู8 fucking 10แล้วบารีบารีบุบเข้าไปครับผมนะเชี่ยมันโก้80แล้วครับผมแล้วก็ดายุกอินโดราชิครับราชายามเช้านะครับผมนะเดี๋ยวมีเจอราชายามค่ำเนโกมามูชินะไก่นานีปังก็มาเรียบร้อยโอเค สมบัติทองมาอย่างนี้ขอทองทองปังก็มาเรียบร้อยครับผมนะฟองสบู่เยอะๆอย่างนี้แปลว่า27 GR ครับผมนะเดาได้ไม่ยากครับผมแต่ถ้าหากว่าภูทองยังพอมีลุ้น1ตัว legendary 1ตัวหน้าตู้โป้งมาเรียบร้อย3 2 1 skip ปั๊บตะโป้งสายหมัดมาเรียบร้อยยังไงคือมีแน่นอน1ตัวนะครับผมนะโอ้โหเป็นตัวอะไรโรบินหรือเปล่าวะหุ้ยโบอานมใหญ่เยี่ยนมยักษ์ fucking bitch ครับผมนะโบอาตัวนี้ก็คือถือว่าเยี่ยมมากนะครับตอนนี้ก็เหรียญที่หลายๆคนนิยมกันก็คือเป็นเหรียญชมพูเหรียญเซตใหม่เหรียญไคโดแล้วก็เหรียญลูฟี่3ลูฟี่3โบอาอะไรเงี้ยที่เขาฮิตกันนะ3โบอาไม่แน่ใจว่าตอนนี้ยังเป็น top 1อยู่หรือเปล่าเพราะตั้งแต่ที่ผมไม่ได้เล่นนะผมก็ไม่ได้เรียนรู้เรื่องเหรียญไม่ได้แบบทำความรู้อะไรเพิ่มเลยนะเพราะว่าปัจจุบันมันมีเหรียญที่แบบว่า เอ็กซ์ขึ้นไปมากกว่านั้นแล้วแต่ละสายอาชีพแต่ละสายตัวอย่างยุทธคัชคิกนี่ก็คือจะมีเหรียญแบบของเขาเองอะไรเงี้ยผมก็แบบตามไม่ทันแล้วนะครับตอนนี้แต่ว่าสุดแล้วแต่ง่ายสุดใส่แม่ง3ลูฟี่นะครับผมนะเหรียญโป้งกันแล้วบ้ามาสายหมัดมาเรียบร้อยตัวอะไรครับผมนะสกิปปักตะมาอู้ยตัวอะไรวะนะอู้เปีย ชื่ออะไรนะเปรูไอ้เหี้ยเปรูครับผมนะรองผู้บัญชาการทหารเรืออัครอาณาจักรอารัมซาเปรูครับผมเหี้ยชื่อมึงโคตรยาวเลยตัดครับผมนะหมายถึงยศมึงยาวจัดนะครับผมไอ้งามไส้ครับ3 2 1สกิปปักตะโอ้ยเหี้ย4ดาว3 fucking ตัวมาแล้ว fuck ลูฟี่บวกวางตัวเยียสกิป fucking bitch กับ New World ครับผมนะโอ้โห สุดสัตว์2ปีให้หลังมังคีดีลูฟี่ skip ไปหนึ่งปังกันมาโอ้โหมา3ว่ะไอ้เชี่ยแต่ไม่มี legendary หน้าตู้ไม่มีแบบตัวตำนานหน้าตู้เลย fucking shit ครับผมอะ ขอไปแล้วไปโลดหนึ่งตัวไป80ไปแล้วพักไปพักกายพักใจไปหลับลงตรงนี้ พักเธอพักที่เข้าใจถึงการ skip ปั๊บปะมาโอ้โหปุ๊บมากลายเป็นสายวิ่งสายวิ่งตัวนี้บาวแมนคือซึมเข้ามาโอ้โหโดฟามิงโก้วะไอ้เหี้ยโดฟามิงเก fucking bitch ครับผมนะบีโลไว้ เข้าไปครับผมนะดอนคีโฮเท่โดฟามิงโก้7เทพจะสลัดตอบปัจจุบันเป็นอดีตไปแล้วโอ้โหได้ใจเกเรมาอีกตัวหนึ่ง80ครับ ใจเกเรมิสตูบอลเกมาฟักเกอร์ครับผมนะ80ไปครับ80ขมิบลูตัสมาครับผมนะ มิตรภาพไปวันจางหายกระเลียงขาอาราเบสเก้ตัวนี้นะครับผมนะเชี่ยสุดจัดโป้งมาเรียบร้อยหายครับผมอันนี้คือบอร์ดแน่นอนครับผมเฮ้ยยังเสือกมีสายมัดบาวแมนมาบังคือมังมาโอ้ฮานุกิจิตัวเยียสกิปครับผมนะเอ้ยเชี่ยฮานุกิจิคิชมา เจ๋งเนี่ยผมนะเจ๋งตอนนี้เจ๋งอยู่ครับผมนะเท่ดีแม่งปลามีช่วงหนึ่งตัวนี้แม่งฮิตกันมากนะเพราะแม่งปั่นมากแม่งปลาหิมะ ไอ้เหี้ยโคตรน่ารำคาญเลยครับผมนะโหซาโบไฟมาอีกหนึ่งไอ้สัตว์แต่ปัจจุบันคือไอ้เหี้ยเนี่ยแม่งขี้กากแล้วครับผมนะแบบเล่นไม่ได้แล้วไอ้ตัวนี้ <laughs> นะพูดแล้วตลกชิบหายนะครับผมนะ ยศอีโบแต่เมื่อกี้เหมือนภาพมันเปิดช้าๆไปว่าต้องมีหนึ่งตัวแน่นอนครับผม3 2 1คลิปไปไม่มีนะครับผมนะบางอย่างเราไม่ก็คิดไปเองนะครับผมนะนะครับเหมือนกับความรักเช่นกันนะครับผมนะอยากคิดไปเองอะไรของกูอยู่ดีกูโยงเข้าไอ้เหี้ยนะครับโป้งมาเป็นดำมาครับผมนะ สมบัติดำมาครับผมนะฟีปักโต๊ะมาเรียบร้อยครับผมนะใส่โล่แบบนี้กูว่ากราฟแน่ๆมังกี้มีกาอูเกโคโมเรียครับผมนะ ชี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 ครับผมนะโป้งเข้าไปครับผมนะหูเก็กโคโมเรียมาไอตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่เจ๋งเหมือนกันนะเพราะว่าเหรียญมันสถานะติดพิษนะถ้าจะไม่ผิดใช่ไหมตัวเนี้ยโคตรเจ๋งเลยผมชอบมากเลยนะ เจ๋งเป็นเจ๋งอีกหนึ่งตัวแล้วครับผมนะสกิปปักปะก็ชะอีเบลครับผมนะ ก็ชะอีเบลมาเบลตี้รัชเรียบร้อยครับผมนะเบลตี้รัชมาแล้วเบลตี้รัชมาแล้วก็32 GR อย่างนี้สวยๆครับผมนะแล้วก็ภูทองมาเบลตี้รัชโอ้โหเรียบร้อยครับปั้งกระเดบัมครับผมนะซิปเข้ามาเช่งเข้าให้ครับผมนะโอ้โหยังไงคือมาหนึ่งตัวไม่ไปมาไปโลกกับมันโก้แน่นอนครับผมนะอุ้ยเป็นตัวแล้วโรบินคริสต์มาสนั่นแหละสวยสวยเก๋กันเลยน้องบังมันฟุตลาสไนโบรครับผมนะเชนฟลูรือครับผมนะเชนฟลูรือสกินมังกรโป้มาโอ้ยไปลาชิโร่80มันฟักกิ้งมีบลูตัชครับผมนะพอแค่นี้ไอ้สัตว์กูไม่เอาละกูไม่เปิดต่อนะผู้ชมนะขออนุญาตนะเพราะว่ายังมีใบดำอีกอันหนึ่งนะยังมีใบดำอีกอันหนึ่งนะคือเราสามารถเปิดใบดำได้อีกอันหนึ่งเห็นปะแต่คือกดอีก4ทีถ้าหากว่าเรากดจนหมดเนี่ยเดี๋ยวเพชรเราก็จะหมดด้วยความจริงตอนนี้ถ้าหากผมรับเพชรมาเพชรผมจะเหลือ 4,000 นะเท่ากับตอนนี้ผมไปรับไปโลกับมันโก้ของผมเนี่ยก็คือ80ทั้งคู่นะเนี่ย 4,000 เพชรคือผมสามารถแบบเก็บไว้ทำคลิปต่อได้นะเพราะว่าพูดตรงๆว่าช่วงนี้ช็อตจริงๆนะครับผมนะก็เลยแบบว่าหันมาขายของเก็บเริ่มแบบขายงานเก็บขายงานที่อะไรกันเละเทะหมดแล้วครับผมนะขายของในบ้านกูที่กูเก็บสะสมกูก็ขายเละเทะหมดตอนนี้ <laughs> นะครับผมนะเริ่มช็อตนะครับผมนะเพราะว่ายอดวิวเริ่มไม่ไหวด้วยนะครับยอดวิวเริ่มไม่ไหวนะทุกคนต้องช่วยกันกดไลค์นะช่วยกันกดแชร์นะกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมนะ เป็นกำลังใจให้กับน้องหน่อยน้องนุ่งนะครับผมถ้าน้องไม่นุ่งเดี๋ยวน้องจะโป๊ <laughs> ยังไปเล่นนะครับยังไปเล่นนะครับผมถ้ากับว่าเราได้มาครับเป็นมันโก้20เอ้ยมันโก้เวล80กับเบลล่าเบลโล80นะสายเขียวทั้งคู่ก็คือถือว่าเยี่ยมนะผมนะถือว่าเยี่ยม เราเอาแค่เวล80ก็ได้นะไม่ต้องรีวิวเวล100ก็ได้นะเพราะว่ามีน้องคนนึงบอกว่ามีคอมเมนต์หนึ่งผมไม่รู้ว่าอยู่ไหนนะถ้าหากผมหาเจอผมจะเอาขึ้นแต่ถ้าหาไม่เจอขออภัยน้องเลยนะแต่ผมจำน้องได้แน่นอนครับผมนะเพราะว่าน้องเคยเม้นว่าพี่เอาแค่เวล80ก็ได้นะครับไม่ต้องเวล100ก็ได้แล้วเอารหัสดองอ่ะไปเปิดตัวละครอื่นแล้วก็รีวิวรีบรีวิวตัวละครให้หน่อยพี่ไม่ต้องคอสเพลย์ก็ได้นะครับแต่อยากดูพี่รีวิวคือมึงโคตรน่ารักเลยกูรู้แค่นี้ครับผมนะว่าคนที่มึงพิมพ์เนี่ยพิมพ์ประโยคนี้มานะขนลุกเลยพูดแล้วจะร้องไห้นะครับผมนะเพราะว่าแม่งได้กำลังใจไงกำลังใจแม่งดีจริงอ่ะถ้าใจว่าทุกคนแบบกูรู้สึกดีอ่ะนะพูดตรงนะรู้สึกดีมากนะครับผมนะยังชอบนะมัน กับการที่ลืมเธอไม่ไหว เจ็บช้ำเจียนตายก็เพราะข้างเธอไม่ใช่ฉันไงโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับคลิปนี้ก็ One Piece Bounty Rush เนี่ยอยากให้ผมทำอะไรในเกม One Piece Bounty Rush เนี่ยสามารถที่คอมเมนต์ไว้ได้และขอขอบคุณมากๆจากใจจริงที่รับดูจนจบครับผมนะขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากครับผมนะเพียงแค่คุณกดไลค์ subscribe นั่นก็หมายความว่าคุณได้เป็นสปอนเซอร์และสนับสนุนผมที่รอและเจอครั้งหน้าครั้งนี้จากลาไปก่อนกับฟีนิกซ์มังกราเห็นไหมมา fucking beach วันโนคุนิครับผมนะแล้วเจอกัน แดดโซ